แนวทางหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมังกรเมรัยให้เลขเด่นสองชุดชุดเด่นแรกให้หนึ่งและห้าจับคู่เลขสองตัวได้แก่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด และห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด เลขเด่นรองชุดที่สองให้เลขศูนย์และแปด จับคู่เลขสองตัวได้แก่ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด ศิษย์หลวงปู่บุญให้เลขเด่นบนได้แก่เลขสองจับคู่เลขสองตัวได้แก่สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด ให้เลขเด่นล่างได้แก่เลขสี่จับคู่เลขสองตัวได้แก่สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ เก้า เลขมหาโชคให้เลขเด่นบนได้แก่เลขสามจับคู่เลขสองตัวได้แก่สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เจ็ด ให้เลขเด่นบนได้แก่เลขหกจับคู่เลขสองตัวได้แก่หก สอง หก ห้า หก แปด หก เก้า เลขครูหวยสองร้อยปีให้เลขเด่นชี้ขาดได้แก่เลขเจ็ดจับคู่เลขสองตัวได้แก่เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เลขแต๋วจ๋าพารวยให้เลขเด่นบนได้แก่เลขศูนย์ ห้า เก้าให้เลขชุดสองตัวสิบสองชุดได้แก่ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด เก้า สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด ให้เลขชุดสามตัวได้แก่หก ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สี่ ห้า สาม สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด ห้า เก้า สอง หก เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด เลขสิทธิ์หลวงพ่อเนื่องให้เลขเด่นสี่ตัวได้แก่สอง สาม หก เจ็ด อาจารย์ธนากรให้เลขเด่นสองตัวได้แก่เลขหก เจ็ด และสุดท้าย เลขตาเซียนให้เลขเด่นสี่ตัวได้แก่ หนึ่ง สาม สี่ และเจ็ด